สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มีน้องคนหนึ่งนะคะ ทักมาถามว่าโทรศัพท์ของเขาทั้งอืดทั้งฝืดนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเน็ตนะ คือเกี่ยวกับว่าโทรศัพท์ของเขาช้าเองนะคะเนาะจะสามารถแก้ไขได้ยังไงนะคะเนาะจากประสบการณ์ที่ น้อยใช้โทรศัพท์มาเยอะนะคะ เวลาที่เจอโทรศัพท์อืดนะคะ เกิดจากว่า วิดีโอของเรามันเต็มไหมนะคะ ความจำของเราเต็มไหมเราอาจจะเคลียร์นะคะในเรื่องของ ภาพเคลียร์เรื่องของวิดีโอออกไปนะคะ แต่ถ้าเราเคลียร์แล้วนะคะลบภาพลบวิดีโอออกไปหมดแล้ว แต่ว่ายังคงฝืดอยู่นะคะเนาะยังคงแบบอืดอยู่นะ น้อยก็มีวิธีการแก้ไขอีกแบบหนึ่งนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันแล้วก็ทำพร้อมกันค่ะ ทีนี้นะคะเรามาหาคำว่าการตั้งค่าของโทรศัพท์ของเรานะคะแล้วกดเข้าไปนะคะ พอมาหน้านี้แล้วนะคะให้เลื่อนขึ้นข้างบน เพื่อหาคำว่าการจัดการแอปค่ะ แล้วกดเข้าไปนะคะ พอ เข้ามาตรงนี้แล้วไปรายการแอปนะคะ มันก็จะมีแอปขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะ ที่อยู่ในโทรศัพท์เราเนาะ ทีนี้เรากดเข้าทีละตัวนะคะ ตั้งแต่ตัวแรกเลยตัวกล้องนะคะ แล้วไปการใช้พื้นที่เก็บข้อมูลนะคะ แล้วกดคำว่าล้างแคชค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ กดกลับนะคะ เพื่อที่จะเข้าแอปใหม่นะคะ ทำแบบนี้นะคะจนเสร็จเลยนะคะ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดนะคะ จนแอปทั้งหมดน่ะ ได้ล้างแคชทั้งหมดนะคะเนาะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ เรามาตรวจสอบดูนะคะว่าลื่นกว่าเดิมหรือเปล่านะคะเนาะเท่าที่น้อยทำมานะคะ เวลาที่เราล้างแคชใหม่ๆเนี่ยโทรศัพท์ของเราก็จะลื่นกว่าเดิมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Coachnoi ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์กับคนอื่นนะคะ ก็แชร์ให้เพื่อนได้นะคะเนาะหรือถ้าใครมีคำถามนะคะ อยากที่จะให้น้อยตอบคำถามเกี่ยวกับโทรศัพท์สามารถถามได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ หรือว่าอยากให้น้อยทำคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะ สามารถพิมพ์บอกได้นะคะเนาะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนนะคะ วันนี้น้อยก็รู้สึกว่าตัวเองเสียงแหบๆนะคะเนาะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ